สวัสดีครับวันนี้อยู่กับปูช่างต้นผาผาปุนบุรีนะฮะนี่เรเดี๋ยวลอามาดูนะฮะลูกค้าส่งกล่องกับวัีมาให่เช็คนะฮะเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะมาเช็คก่อนนะฮะว่ากล่องตัวเนี้ยเป็นรุ่นไหนนะร้อยร้อยีสิบตัวแว็กขามสองตัวหรือสามนะฮะอันนี้จะเป็นตัวแว็กขามสองหน้าอ่าตัวแรกส่วนตัวแว็กขมสามตัวนะก็จะเป็นตัวนี้นะฮะแว็กขมสามตัวก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะมาเช็คด้วยคอมพิวเตอร์ดูนะว่าเลขจัตซีมันเป็นเลขอะไรนะในกล่องนะตอนนี้เดี๋ยวกล่องเราจะเอาใส่กับตัวนี้นะเพื่อจะทดสอบดูนะว่ามันเป็นรุ่นไหนนะแล้วก็อาการเป็นยังไงนะหลังจากใส่กล่องแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเลขจัตซีก่อนนะ,ะตัวนี้จะเป็นตัวดีเซลตัวแคปนะตัวแคปตัวร้อยสี่สิบและค่ำสองตัวก็คือจะเป็นรุ่นของรุ่นนี้เลย แล้วท่สองตัวตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวมาติดเครื่องเลยเค,เครื่องติดได้ปกตินะเร่งขึ้นนะมาดูที่หน้าจอนะมาดูที่หน้าจอไฟไม่มีโชว์นะครับอ่าไฟไม่มีโชว์ แล้วก็เล่งได้ปกติเบื้องต้นนะเรามาดูนะโค้ดที่ค้างอยู่ในกล่องของลูกค้านะก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับแรงดันน้ำมันระบบน้ำมันนะระบบน้ำมันมีปัญหานะาเบื้องต้นนะดูอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คโค้ดฉีดกันต่อนะหลุปกล่องไม่มีปัญหานะต้นนะเรามาเช็คดูเลขหัวฉีดนะว่า รงกับหัวฉีดไหมนะดูเลข F สนะไม่มีเลยมีแต่ F ศนนะต่อไปนะ T แป C T แปก็ 48. 48. 48. ไม่มีนะดูนี้อันนี้ห้าแปดนะห้าแปดก็ไม่มีดูนะตัวนี้เลขไม่ชัดนะท้ายด้วย E A นะ E A ท้ายไม่มีสรุปหัวฉีดนี่ไม่ไม่ใช่ของมันนะที่นี่นะ ามาดูเบื้องต้นนะลูกค้าหัวฉีดลูกค้าถอดเอาไปเช็คมาหมดแล้วนะดูไม่ได้ขันเลยอ่าตามนี้นะอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะเพราะว่าเทสขึ้นไปบนรถนั้นน่าจะไม่จบแน่แต่ละบายมาดูนะเป็นรอยหมดเลยนี่<ม>เกือบทุกหัวเกือบทุกหัวงมา เสียหมดนะฮะชุดอมเป็นตาหนิมนะแกนตะปิงเหรอแกนตะปิงมาเนี่ยตะปิงตะปิงอ่ตะตาหนิมกินหมดเลยด<ม>ัวในวัดดวงอันนี้ต้องเปลี่ยนชุดซ่อมทั้งหมดสี่ต้นนะแล้วก็มาวัดดูว่า<ส>ว่าต้นเป็นอะไรไหมดูปลายให้ใช่ของมันไหมอะไรแกะล้างเปลี่ยนชุดซ่อมเพราะฉีดนะสีสนะส่ต้นนะเราก็าทำมาหมดเลยเนี่ยล้างมาหมดแล้วเนี่ย ตามนี้อ่าชุดซ่อมหัวฉีดนะฮะจะเปลี่ยนทั้งหมดสีีสต้นเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราว่าไล่ประกอบเข้าก่อนนะเพืจะลดเนี้ยอ่าหลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดแนะฮะโอยต้นที่สามเดี๋ยวมาดูกันนะ,ะเครื่องสั่นนะ ดูได้ับเครื่องมือไม่นิง่งหายกลับไม่มีนะน่าจะต้นมีปัญหาต้นที่สองเปลี่ยนชุดซ่อมนะเครื่องสั่นเร่งสะดุดนะฮะวันมีเสียงเขตด้วยอันนี้ ต้นที่สามเปลี่ยนชุดซ่อมนะเครื่องสั่นนะดูควันมันไม่เีเครื่องไม่นิ่งนะเครื่องสั่นอันนี้ก็ต้นมีปัญหาต้นที่สี่เปลี่ยนชุดซ่อมนะ เครื่องสันะ่นนะเร่งกระโดดดูว่านับโอเคนี่ครับต้นมีปัญหาตอนนี้หัวฉีดนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัวฉีดใหม่หมดนะสีต้นนะอ่านั้นของลูกค้าใส่แล้วไม่ผ่านนะให้ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวฉีดตีต้น อันนี้จะเป็นต้นหัวฉีดมือสองนะแล้วก็ชุดซ่อมใหม่เปลี่ยนต้นหัวฉีดพร้อมชุดซ่อมเครื่องติดง่ายนะฮมันไม่ดำดูไร้กลับโอเคผ่านนึงตนนะเปลี่ยนหัวฉีดต้นที่สอง เครื่องติดง่ายนะดูควันโอเคควันไม่มีนะฮะดูไร้กลับนะฮะต้นที่สามเปลี่ยนหัวฉีดนะฮะเครื่องติดง่ายนะฮะดูควันควันไม่ดำนะ หัวฉีดมือสองชุดซ่อมใหม่อนะต้นที่สี่เปลี่ยนหัวฉีดเครื่องติดง่ายนะก้อนไม่มีกวันไม่มีนะฮะดูไหลกลับไหลกลับได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือเปลี่ยนต้นเปลี่ยนแล้วก็ชุดซ่อมใหม่ สรุปนะหัวฉีดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด4ต้นนะแล้วพร้อมชุดซ่อมใหม่นะสี่หัวคืออันนั้นของลูกค้านะอันนี้ชุดอันใหม่ที่เราใส่ไปให้นะกระแหวนรองวัชฉีดกระกองดักน้ําหน้าหลังนะเสร็จเรียบร้อยนะจบสวยๆสาหรับท่านใดนะที่กําลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานติดต่อสอถามเข้าม่ได้ครับูช่างต้นทาทาชุดนี้1 8